ดร. Joyce K.Czop คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด สหรัฐอเมริกา ให้ความหมายของเบต้ากลูแคนว่า เป็นเภสัชสารที่สามารถกระตุ้นความต้านทานของร่างกาย ต่อเหตุการณ์ทางชีวภาพที่หลากหลาย โดยวิธีกระตุ้นการทำงานของแมคโครเฟจ เซลล์เม็ดเลือดขาว เบต้ากลูแคนดังเป็นพลุแตกในอเมริกาเมื่อปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า โดยนายแพทย์ปีเตอร์แมนเซล และคณะ ได้ศึกษาผู้ป่วยมะเร็งผิวหนังจำนวน เก้า คน โดยใช้วิธีการรักษาโดยฉีดเบต้ากลูแคนจากยีสต์ขนมปัง เข้าไปที่ก้อนมะเร็งโดยตรง แล้วพบว่ามะเร็งก้อนเล็กหายไป ส่วนมะเร็งก้อนใหญ่หดตัวลงอย่างมาก ในระยะเวลาการรักษาแค่เพียง ห้า วันเท่านั้น ถือเป็นเหตุการณ์สะเทือนโลกเหตุการณ์หนึ่ง นายแพทย์ปีเตอร์แมนเซลและคณะยังได้ศึกษากลุ่มผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่กลับมาเกิดอีกหลังจากผ่าตัดและฉายรังสีแล้ว โดยให้เบต้ากลูแคนจากยีสต์ขนมปังลงบนก้อนมะเร็งที่เกิดใหม่ ผลปรากฏว่าก้อนมะเร็งที่เกิดใหม่หายไปอย่างสมบูรณ์ และไม่มีการติดเชื้อใดๆ แถมยังเกิดเนื้อปกติขึ้นในบริเวณที่เคยเกิดมะเร็งด้วย เบต้ากลูแคนจึงดังเป็นพลุแตก และเกิดการแห่ศึกษาลงลึกในรายละเอียดถึงการทำงานของเบต้ากลูแคนในการจัดการกับมะเร็งว่ามีกระบวนการเช่นไร การศึกษาดำเนินไปจนถึงวันนี้แบบไม่มีวี่แววว่าจะหยุดเป็นระยะเวลานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว มีผลงานวิจัยตีพิมพ์มากกว่า หกพัน ผลงาน และนอกจากอเมริกาใช้เพื่อการรักษามะเร็งแล้ว ทั้งญี่ปุ่น เกาหลีและจีน ก็ใช้เพื่อการรักษามะเร็งเช่นเดียวกับอเมริกาด้วย ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ดรฟิล ไวแห่งมหาวิทยาลัยเบเลอร์ สหรัฐอเมริกาได้ศึกษาพบว่าการกินเบต้ากลูแคนให้ผลดีเท่ากับการฉีดจึงยิ่งทำให้เบต้ากลูแคนดังหนักขึ้นไปอีก เพราะมีแต่คนอยากหาซื้อเบต้ากลูแคนมากินเพื่อเพิ่มภูมิต้านทานมะเร็ง ให้ชีวิตห่างไกลและไม่เป็นโรคมะเร็ง เม็ดเลือดขาวกับระบบภูมิคุ้มกันเป็นของคู่กัน มันทำหน้าที่เหมือนตำรวจจับผู้ร้าย อย่างเมื่อมันเจอเซลล์มะเร็งที่ยังไม่ก่อโรคมะเร็ง มันก็เข้าไปจัดการด้วยการกินเซลล์มะเร็งให้หายออกไปจากร่างกาย ถ้าระบบภูมิคุ้มกันของเราดี เซลล์มะเร็งที่ยังไม่ก่อโรคมะเร็งก็จะถูกกำจัด ทำให้เราไม่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง หน้าที่หลักของระบบภูมิคุ้มกัน หนึ่ง ป้องกันและกำจัดสิ่งแปลกปลอมที่ไม่เป็นมิตรต่อร่างกายอย่างเซลล์มะเร็งที่ทุกคนกลัว สอง ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอจากการใช้งานหรือที่ถูกทำลาย สาม กำจัดเซลล์ของร่างกายที่หมดอายุการใช้งานหรือเซลล์ที่เกิดความผิดปกติ การทำงานของระบบภูมิคุ้มกันต่อสิ่งแปลกปลอม หนึ่ง เมื่อร่างกายเจอกับสิ่งแปลกปลอมเซลล์เม็ดเลือดขาวประจำถิ่นที่เจอกับสิ่งแปลกปลอมเข้ามาจะเข้าไปต่อสู้ในเบื้องต้น และส่งสัญญาณเรียกเม็ดเลือดขาวชนิดอื่นให้เข้ามาช่วย พร้อมกับตรวจสอบชนิดของสิ่งแปลกปลอมว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมอะไร เซลล์มะเร็งใช่หรือไม่ เซลล์เม็ดเลือดขาวประจำถิ่นที่เจอกับสิ่งแปลกปลอมเรียกว่าเซลล์ส่งสัญญาณหรือ เอ พี ซี เอ พี ซี คือชนิดของเม็ดเลือดขาวที่มีอยู่ตามส่วนต่างๆ ของร่างกายทุกส่วน เอ พี ซี จะใช้ผิวเซลล์ในการตรวจสอบสิ่งแปลกปลอมว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมอะไร และจะตอบสนองหรือจัดการอย่างไร หลังจากรู้แล้วว่าต้องตอบสนองต่อสิ่งแปลกปลอมอย่างไรแล้วก็จะเข้าไปต่อสู้และกินสิ่งแปลกปลอมนั้นทันที พร้อมกับปล่อยสารเคมีกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวชนิดอื่นมาช่วยกันจัดการกับสิ่งแปลกปลอมด้วย ร่วมกินโต๊ะ เพื่อกำจัดสิ่งแปลกปลอมให้สิ้นซากไป ตัว เอ พี ซี เองหลังจากกินสิ่งแปลกปลอมแล้วจะเดินทางไปยังต่อมน้ำเหลืองทั่วร่างกาย ทางท่อน้ำเหลือง พร้อมๆ กับส่งสัญญาณกระตุ้นออกมาที่ผิวเซลล์ของตัวเอง และหลั่งสารเคมีเฉพาะให้กับเม็ดเลือดขาว T เซลล์ชนิด ซี ดี สี่ ซึ่งก็คือเม็ดเลือดขาวชนิด T helper ที เอช เซลล์นั่นเอง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ต่อมน้ำเหลือง ก่อนที่ เอ พี ซี จะส่งสัญญาณให้ ที เอช ชนิดนี้ ที เอช ชนิดนี้จะถูกเรียกว่า ที เอช ผู้ไร้เดียงสา หรือ ที เอช ศูนย์ เมื่อได้รับสัญญาณกระตุ้นทั้งทางเซลล์และสารเคมี จะทำให้ ที เอช ศูนย์ เปลี่ยนไปเป็น ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด หรือ Treg ขึ้นอยู่กับสัญญาณและสารเคมีที่ได้รับจาก เอ พี ซี สอง ที เอช เซลล์ที่เกิดขึ้นตามข้อ หนึ่ง จะสร้างสารเคมีเพื่อกระตุ้น ที เอช ศูนย์ ตัวอื่น ที่อยู่ภายในต่อมน้ำเหลืองต่างๆ ให้เพิ่มจำนวนขึ้นและกลายเป็น ที เอช ชนิดอื่นๆ ขยายไปยังต่อมน้ำเหลืองถัดไปเรื่อยๆ ซึ่งจะสร้างรูปแบบการตอบสนองต่อสิ่งแปลกปลอม ตามลักษณะของ ที เอช แต่ละชนิดที่เกิดขึ้น อาจเรียกว่าสมดุล ที เอช ก็ได้ ที่เราคุ้นเคยกับการโฆษณาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่นิยมใช้คำว่า สร้างภูมิสมดุลให้เกิดขึ้นกับร่างกาย เพื่อใช้ในการรักษาโรคที่หลากหลาย จริง ๆ แล้วสมดุล ที เอช มี สี่ ชนิด บางประเภทเป็นสมดุลที่ดีและเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยต้านเซลล์มะเร็งได้ บางประเภทเป็นสมดุลที่ก่อโรคทำให้ร่างกายตกอยู่ในอันตราย สมดุล ที เอช ทั้ง สี่ ชนิดสามารถเปลี่ยนไปมาได้จากสมดุลหนึ่งไปยังอีกสมดุลหนึ่ง และขณะเวลาใดเวลาหนึ่งจะเกิดสมดุล ที เอช ชนิดใดชนิดหนึ่งเท่านั้นที่โดดเด่นขึ้นมาในขณะที่สมดุลที่เหลือจะถูกกดเอาไว้ เบต้ากลูแคนกับสมดุล ที เอช หนึ่ง และการต้านเซลล์มะเร็ง เบต้ากลูแคนสามารถเหนี่ยวนำให้ร่างกายเข้าสู่สมดุล ที เอช หนึ่ง ได้ ซึ่งเป็นสมดุลที่เม็ดเลือดขาวสามารถทำงานอย่างขยันขันแข็งและเต็มประสิทธิภาพ จากการศึกษาเกี่ยวกับโรคมะเร็ง พบว่าสมดุลที่ต้านและยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งคือสมดุล ที เอช หนึ่ง ส่วนสมดุลที่สนับสนุนการเจริญเติบโตและการลุกลามของเซลล์มะเร็งคือสมดุล Treg ที เอช สิบเจ็ด และ ที เอช สอง ดังนั้นถ้าพาร่างกายเข้าสู่สมดุล ที เอช หนึ่ง ให้บ่อยที่สุดและนานที่สุด คนจะห่างไกลจากโรคร้ายได้ ความรู้ช่วยชีวิตคนได้